10 หมด
ดีแล้วบ่เป็นคนกึก
8
บ่ได้เป็นคนกึก
โอ้ยงามๆหนังสือแล้วนะบ่จ้อยมีแต่มา10
จังได๋ก็เก่งกว่าเอื้อยแล้วหั่นน่ะเอาเฮียนสูงกว่าเด้ เนาะ
ได้มา10หมด
เก่งกว่าเอื้อยตุ้นเด้บัดนี้ได้
อะนะ มีแต่มา10หมดเลยป้อคะแนนเรามีแต่สูงๆเลย
แสดงว่าที่หนึ่งในห้อง
ฮะนะ
โต
ได้เลยได้
โดยขอบใจหลายๆเด้อทางพ่อเพิ่นอยู่ต่างประเทศก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อ
ยับไปเนาะ
สบายดี
สบายดีเด้อป้าลุงมา
พบพ้อกับเฮาสองคนคือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยท่านผู้ชม พบพ้อกันมื้อนี้กับพี่ได้ท่านผู้ชมได้ลงมาบ้านวังคูนเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตลงมา หาผู้ใดสาวผู้ไทย
หาน้องตุ้นโดดละเด้บ่ได้มาหาป้าลุงอาคือสิคิดฮอดอยู่เนาะ
ได้ระบ่ทิศปลายเนาะ
กว่าแล้วงวดนี้
มื้อนี้ได้
โดย
แสดงว่าเข้า2ทิศแล้วเนาะ
2 ทิศหรือ3 ทิศแล้วเนาะ
พุ่นฮอดพุ่นพุ่นน่ะ
ส่ำนั้นพู้นแหล้ว
เนาะก็บ่ได้มาอัปเดตดนแล้วเด้มาอัปเดตน้องเพิ่นท่านผู้ชมเนาะมี
โดนเติบแล้ว
FC ก็ถามหาอยู่เด้
ฮอดน้องตุ้น <laughs>
<laughs> มาหาน้องตุ่นหน่อยเด้อมีเวลาเฮาก็มา เยี่ยมยามเพิ่นท่านผู้ชมเนาะบ้านวังคูน บ้านน้องตุ่นท่านผู้ชมมาอัปเดตแล้วก็แจ้งข่าวก่อนนะท่านผู้ชม หลังจากที่ถ่ายทำที่บ้านน้องตุ่นแล้วมื้อวัน อีก2มื้อเฮาสิเดินทางไป หาน้องมิมเด้อท่านผู้ชมเด้อ ไปหาน้องมิมเมืองนองบ่ได้ท่านผู้ชมเนาะเมืองนองพุ่นแหละบ้านเพิ่นเองเฮาก็ยังบ่ฮู้ ยังอยู่ไกลเติบแหละจากบ้านบ่าวจอยไปหาน้องมิมก็ ประมาณ60กิโลแจ้ง FC ไว้เนาะผู้ใดสิ ฝากเครื่องฝากของฝาก หยังให้น้องเพิ่นก็
แล้วแต่เนาะ
ติดต่อเข้ามาได้แล้วก็หรือว่าอยากสนับสนุนน้ำมันเฮาก็ยินดีต้อนรับเนาะ <laughs> ก็พอดีอันวันอีก2วันเนาะมื้ออื่นนี่แม่นวันเสาร์นี่แม่นมื้อนี้เฮาลงมาถ่ายทำวันศุกร์ วันศุกร์นี่น้องตุนวันเสาร์นะเฮาสิไปเป็นสะพานบุญให้กับน้องดา สี่เฮือน อันผุพังแล้วท่านผู้ชมเนาะอยู่กัน4แม่ลูกท่านผู้ชมเนาะ น้องดาแล้วก็นางเลิศเนาะสาวผู้ไทยเนาะ
โดย
แต่ผู้ใหญ่ใจบุญน้องดานี่แม่น ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากเงินมาให้ 1,500 บาทท่านผู้ชมเนาะเฮาก็จะแม่นจะซื้อข้าวซื้อน้ำประมาณนี้แหละส่วนนางเลิศนี่แม่นผู้ใหญ่ทางจังหวัดระยองเพิ่น สมทบทุนทางสาวผู้ไทยเพิ่นเนาะ FC ทางสาวผู้ไทยเพิ่น เป็น 2,000 บาท 2,000 บาทเฮาจะไปซื้อไม้ เฮ็ดโครงหลังคาให้เฮือนนางเลิศเนาะ
โดย
10โตท่านผู้ชมประมาณนั้นแหละ แจ้งข่าวไว้เนาะเฮาถ่ายทำวันศุกร์วันเสาร์แม่นเข้าไปหายายเลิศกับน้องดาวันอาทิตย์แม่นไปหาน้องมิมเมืองนองเฮาท่านผู้ชมเนาะ โอเคเนาะแจ้งไว้สำหรับFC ท่านใดอยากฝากนั่นฝากนี่ให้น้องๆหรือว่าอยาก ให้เป็นสะพานบุญก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะโอเคท่านผู้ชมแต่ตอนนี้เฮามาบ้านวังคูนเข้าไปหาน้องตุนกันเนาะ
ไป
โอ้แดดเด้แดด 2-3 มื้อแล้วท่านผู้ชม ຊ່ວງນີ້ແດດຫາກະເຂົ້າມາ ເຮືອນນ້ອງຕຸດກໍເປີດໄວ້ປະຕູໜຶ່ງໃນຊ່ວງນີ້. ໂອ້ ນາງເອກຍິ້ມມາແຕ່ໄກເລີຍ.
ຍິ້ມແລ້ວເຫັນກ້ອງມາເນາະ.
ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີແມ່ ສະບາຍດີນ້ອງຕຸນ.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີແມ່ເຖົ້າ.
ໂອ້ຍ ຈັກເດືອນແລ້ວບັດນີ້? 3 ເດືອນເລີຍບໍ່?
ຈັກທິດນ້ອງຕຸນ? ໄດ້ບໍ່ 2 ທິດ?
2 ທິດ ໄດ້ແລ້ວເນາະ.
ໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ພາກັນເຮັດຫຍັງ?
ແກະໜໍ່ໄມ້.
ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ບໍ່? ແໜງມັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຜູ້ໃດໄປຫາລະ?
ແມ່ເພິ່ນໄປຫາ.
ໂອ້ ເຮັດກິນມື້ແລງນີ້ບໍ່?
ໂດຍ ແມ່ນ ສຸດໃຈພຸດຊາ.
ໜໍ່ໄມ້ກໍໃກ້ຊິໝົດ.
ເອົາ ພຸດຊາ ມາສະບາຍດີ FC ລະ.
ສະບາຍດີ.
ເອົາບໍ່ ສຸດໃຈໄປໂຮງຮຽນແລ້ວເນາະ.
ເພິ່ນມາແລ້ວ.
ມາແລ້ວ.
ເພິ່ນໄປຫາຢູ່ນາງບໍ່?
ໂອ້ ຊິແກງໜໍ່ໄມ້ມື້ແລງ.
ໂດຍ.
ແມ່ເຖົ້າກໍ
ກິນໜໍ່ໄມ້ ກິນແນວ ບໍ່ມີແນວແຊບ.
ເອົາ ໜໍ່ໄມ້ນີ້ກໍແຊບແລ້ວເນາະ ຄະແນນແກງຮ້ອນໆ ມັນກໍແຊບແລ້ວ.
ດົນໆມາຫາກັນເດ້.
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ມີຮອດໄກ່ເນາະ.
ຄົນເລີຍຊາວໄທ
ດົນແລ້ວ
ເຫັນເລີຍດົນແລ້ວ.
ໂອ້ ທາງພຸ້ນຍັງເຮັດໜໍ່ໄມ້ແຫ້ງບໍ່?
ແມ່ເຖົ້າ
ຍັງໄດ້ຢູ່ເນາະ ໜໍ່ໄມ້ແຫ້ງກໍເນາະ.
ໄດ້ສອງສາມມື້ ເພິ່ນໄປຫາມື້ໜຶ່ງເລີຍຄ່ະ. ໄດ້ແຕ່ໜ້ອຍດຽວ ເພາະວ່າມັນໃກ້ຊິ
ໜໍ່ໄມ້ກໍອຶດແລ້ວເດ້ເນາະ ໜໍ່ໄມ້ເນາະ.
ເດ້ ໄດ້ແຕ່ແໜງມັນລະບັດນີ້.
ຢາອອກແລ້ວເດ້.
ແໜງກໍແຊບຢູ່ ໜໍ່ນ້ອຍເດ້.
ແໜງກໍແຊບອີກແບບໜຶ່ງ.
ໂດຍ.
ແກງເນາະ ແກງຕົ້ມຈ້ຳແຈ່ວ ດົນໆກິນເທື່ອໜຶ່ງ. <laughs> ບໍ່ແມ່ນກິນຕະຫຼອດໃດ ກິນຕະຫຼອດກໍບໍ່ປານໃດຄືກັນ. ເອີ
ຕຸນກໍຫ່າງກັບສອງມື້.
ກໍຢູ່ໃກ້ໜໍ່ໄມ້ຈະບໍ່ໄກ ໄໜໜໍ່ໄມ້ເຂົານີ້.
ແມ່ເຖົ້າມາແກະໜໍ່ໄມ້ບໍ່ບັດນີ້?
ລົມແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
ແດດເດ້ ແດດແລ້ວກໍລົມ ມີລົມໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ໄຄຢູ່ ດີກວ່າຝົນຕົກ. ວານນີ້ກໍຍັງ
ຝົນຕົກ ຄຶ້ມຢູ່ ກະລົກໃນນ້ຳເຊຂຶ້ນກວ່າເກົ່າອີກຫຼາຍ.
ໃຊ່
ງວດນີ້ນະ ງວດນີ້ນະແຫ້ງເດີ ງວດນີ້ນະ.
ແມ່ນ.
ງວດນີ້ແຫ້ງອີ່ຫຼີ ຝົນງວດນີ້ນະ.
ຢູ່ຊາຍແດນເຮີເຮຕະພຸດຕະພືຊິ.
ເອົາ ເຂົາເອົາບໍ່ທັນເດ້.
ເຂົາປ່ອຍເຄີນມາໄວເດ້.
ແມ່ນ.
ພັດ
ລົງກໍໄວເດ້ ມັນລົງກໍແບບ
ນ້ຳນັ້ນຫຼາຍ ພັດເຊກອກ ພັດໄຫຼຂຶ້ນເໜືອພຸ້ນເດ້. ນ້ຳຫຼາຍ.
ເອີ ບອງຄັກອີ່ຫຼີ ທຸບ ແກງກະທຸບໃສ່ກະປູແດງ.
ແນວແພ້ລະຫັ້ນ.
ເມືອບ້ານເພິ່ນນີ້ກະ
ແພ້ບໍ່?
ນ້ອງສາວເພິ່ນເຕັກລະຕຳໃສ່ເລີຍ. ຂັນຍອກແຍກກິນ ໃຫ້ກິນໜ້ອຍດຽວ ແມ່ເຖົ້າວ່າບໍ່ຕ້ອງກິນຫຼາຍເດີ ແມ່ເຖົ້າໃຫ້ກິນໜ້ອຍໜຶ່ງ ກິນແນວອື່ນ.
ແພ້ບໍ່? ແພ້ອີກເນາະ.
เด็กแล้วปูแดงแห้งแล้วแห้ง
กินบ่หลายได้อยู่เฮาบ่ได้กินกระโตมันนะบ่ได้กินน่ะ
มันๆเนาะ
เออ
ก็ได้อยู่
เพราะน้องสาวเพิ่นต
แบบพอปนซื่อบ่
เออ
ำเอาดีตำแห้งน้
อืม
เดี๋ยวเฮากินเป็นโตแบบแกะกินเป็นโตน่ะอันนั้น
ำ
แพ้แล้ว
มันสิมีไข่มันยังอยู่ในอ่องมันดอก
โอ้เนาะ น้อยๆนึงเนาะหน่อไม้เนาะ
อืม
ติดแล้วเดี๋ยวนี้
ใกล้แล้ว
ได้ราคาดีอยู่ที่ไปขายเดี๋ยวนี้เนาะได้ละถูก10,000เนาะ
หือถุง 5,000ก็หาก็ยากอยู่เห็นแม่น้องพิมพ์เพิ่นไปขายได้
ตัวละ ชามชงชิบ
เอามันอึดเพิ่นยัง
ยัง
ราคายัง
ยันอึด
ราคาแบบหลาย
ต่ำเนาะ
ยันอึดแต่บ้านเฮาแต่บ้านอื่นยังบ่อึดเนาะ
คนเด้
อืม
หลายคนไปหาขาย
เพราะว่าหลายบ้านมาขายในเมืองนี่เนาะ
แม่น มันก็
อันนี้แม่บอกไปหานะ
ชาม แม่กับผู้ชาชุดใจ
กับพุทธา
สุดใจ ไปหมด
อาหารแรงแล้วนี่เนาะ
อาหารแลงอาหารแลงแล้วเนาะ
อืมอาหารแลง
เฮ็ดแล้วนี่ก็แกงเลยแหล้ว
3 โมงแล้ววะ
ทุบเอามันจะจืดไว
แม่นแล้ว แม่น
ทุบๆ
ใครแน่น้องน้อยแน่
นอนน้อยๆนี่กินแกงหน่อไม้ไผ่ไม้อันนั้นน่ะ
ที่เราทุบ หน่อไม้พางบ่
แซ่บนั่นน่ะ
มีซะบ่ยามนี้ก็หมดแล้วหน่อไม้อะ
มีแหละ
ยังได้อยู่เนาะ
มีอยู่หน่อไม้ฮะได้พอแกงหั้นแหละ
ซ้ำนี้แหละหน่อน้อยๆเห็น
เพราะว่าหน่อ น้อยๆเด้
อืม แต่หน่อไม้ไร่นี่ก็แซ่บคือกัน เอากินมื้อนั้นอยู่เฮือนผู้ใดกินมื้อนั้น
แซ่บ
หน่อน้อยๆนี่แหละ
อยู่อันนั้นเฮือนอัน น้องหยังวะ
อือ
เฮือนน้องคำ
ลืมฮอดชื่อเนาะ
เออเฮือนน้องคำ
อืม
ป๊อหน่อไม้บ้านเขาตุดเอ้ยจะอ่อน
หลายบ่
หลายเด้
แม่นแหละ
ป๊อ
ตามห้วยมันเป็นดงมันเย็นมัน
แม่
แถวเมืองนองพุ่นนะแถบเมืองนองนะ
แถวเมืองนอกบ่
มีแต่ป้าหน่อไม้เอ้ยว่าเขาเอาเป็นกระสอบก็ได้มื้อนั้นน่ะ
<laughs>
เอ้ย
คือว่าแล้วบ้านเขา
ยันถือไปแพ
เอามาขายก็บ่ได้ขาย
แม่นแหละ
ผักกูดมัดบักใหญ่หนึ่ง 2,000 กีบ
พู้ อยู่บ้านพี่แม่น5,000
เออ ทางเมืองนอง
ถูกเนาะ
หน่อไม้นั้น
ตาอีต้นเขาอองมา
จะอ่อนเห็นหน่อไม้
แล้วเอิ้น 5,000อยู่หากเขาต่อ 2,000 กีบ
ก็ขายเฮ็ดนั่นแหละเนาะมันมี
เอ้า
แม่น
สิเลย
อองไปอองเป็นอองมาตั้งแต่2โมงแจ้ง ฮอดตลาดเมืองนองอัน
ซ้อมมาเลยตัวนี้
จักโมง
7โมง
ป๊อไกลอีหลีเนาะ
คิดเบิ่ง ไกลอีหลีมาแต่บ้านนอก
ไกลก็ยังไปขายเนาะคุ้มค่าอยู่บ่
เอ้า เอามาหลายๆอย่างเด้มา
ก็เอาหลายอย่างแล้วบางเทื่อเอาซิ้นเอาหยังเฮามาขายในเมือง
อ้าว
เออ
บัดนี้หั้นนะ
แบบนั้นน่ะ
เออแบบเขา
บางเทื่อก็ คือเฮาก็ไม้ฟ้อยเนาะมีไม้ฟ้อยมีหยังก็เอาไปบัดนี้หั้นนะ
นั่นเนาะ อืม
ต้องได้เงินก้อนใหญ่เขาต้องไปบัดนี้หั้นนะสมมุติ
หลาย
อืม
ได้ซิ้นได้10 พื้นแล้วก็
พอแรงเติบเนาะ
เอาพอได้ ซื้อสาด
เกือเป็นโน่
ไอ้บ่ไป
ซื้อผ้าห่มเมื่อเด้แบบนั้น
ถอดออกมาเปื้อนแหละ
แต่แซ่บเลยเด้หน่อไม้ได้หน่อไม้ยามนี้หน่อไม้เดิน
ฝนตกน้ำท่วมเมื่อกี้นี่ก็หลายมื้อเติบแล้วเนาะ
สองมื้อ
สองมื้อ
สองมื้อน้ำมื้อหนึ่งน้ำขึ้นแล้วก็มื้อที่สองที่สามก็ลงละ
ช่องมือชามมือ
อืม
ลงไวอีหลี
พอว่าไปหาหน่อไม้นะ
แม่น
เพิ่นก็ยังไปอยู่เนาะยังได้อยู่เนาะหั้นน่ะเนาะ
เห็นได้ส่ำนั้นแหละ
ได้ก็ได้แหนงมันหั้นแหล้วเนาะ
แม่น
ได้แหนงได้หน่อไปนั่นแหละ
แต่บ่ได้หลายคนไปหาคือแต่ก่อนได้
โอ้สุดใจไปหายานางเนาะ
โดย
จะนาง
จักหน่อยเพิ่นก็มา
พุ่นไปหาอยู่บ่อนกอบอันบ่อนกกมันบิ๊กนั่นหลายเห็นบ่อนนั้นน่ะหลายกายไปก็เห็นอยู่เด้กายไปกายมาก็
แม่นหลายอีหลีแถวนั้น
แม่นแหละไปหาทางนั้น
ไป
พา
หมดแล้วบ่
หมด
หมดแล้ว
ไปล้างมาทุบมัน
ตะจ้าอันเชียได้เอาจูดว่าเบจ้า
โอ้ยกินเฮ็ดกินเองโลดแหละ
มื้อนี้นี่ มื้อนี้กินแกงหน่อไม้แล้วไผสิบ่ได้มาหากันโดนแล้วต้องได้กินแล้วมื้อนี้ได้ไป
แกงหน่อไม้ เมื่อเนาะ
นั่นบ่
กินบ่ได้ยอมนะ
กินแกงหน่อไม้
<laughs> ต้องได้กินเนี่ยมื้อนี้ <laughs> ได้ในปลาลุงอ่ะโอ้สบายเห็นแกกินเลยเนาะมาหาน้องตุ้นนี่บ่
โอ้โดดๆได้มาเทื่อนึง
เฮาโดนแล้วบ่ได้เห็นกันเนาะน้องตุ้นเนาะ
จะนั่นเพิ่น
ได้มาแล้วพุ่นๆๆขี่รถ โอ้เพิ่นขับเป็นแล้วได้พุ่น โอ้เก่งๆเอาโยๆเฮ้ยบ่
สิยากหยังเนาะรถไฟฟ้าเฮ้ยให้ง่ายแล้ว
เบรกเบรกอย่าไปทะลุอันต่ำอ้ายใช่
โอ้
นะเอาไปอ่ะ
เก่งเนาะ
อ้าวจอดรถไว้มาสบายดี FC บาดนี่ป้าตัวขับเองก็เป็นเนาะ
โดย
ไปเอาไปโรงเรียนแล้วบ่หรือยัง
ยัง
ยังเนาะแต่ว่าขับอยู่ในบ้านเนาะ
ขับอยู่แถวบ้านก้อน
โดย สบายดีสวัสดีค่ะ
ไปเอายานางบ่
โดย
จักโมงเลยคือว่าบ่ไปโรงเรียนมื้อนี้นะ
ไปแต่ตอนแรก
แต่ตอนเช้า
เอาไปตอนเช้า
ไปแต่ตอนเช้า
เพิ่นพักเด้บ่ได้อยู่ชายแดนก็ยังพัก
โอ้เขารวมเนาะ
พักที่มันก็ยัง
โดย
ครูรวม
พักเลย ไปลมมันซุก
ไปตอนเช้าพักตอนแลงมื้อนี้เนาะ
เก่งแล้วขับรถเนาะ
โดย
รถจักรนี่ขี่แถวบ้านได้แล้วเนาะ
โดย โดย
ไปโรงเรียนยังบ่ได้ไปเนาะย่านรักษาบ่ได้ย่านเขาลักเนาะ
โดย โดย
ปีหน้าไปฮื้อก็ได้แล้ว
ปีหน้าไปได้แล้ว
ปีหน้าไปเอา
บ่ใจเขาเห็นสองจะเอาไป มันแดดก่อน
มันแห้งยามแล้งเนาะว่าซั่นซะ
ยามในทางแห้งสบายก่อนนี้ทางยังเปิ้นๆอยู่
บ่แล้วรถอันนั้นอีกบัดนี้รถรางอีกรถรางรถแก่ไม่
รถแก่ไหมอยู่ค่ายเนาะ
ยันหลีกบ่เป็นลบบ่เป็นอีก
เออตุ้นไปฮับส่ง
คอย ให้เอ้ยตุนไปรับไปส่งหั่นละเนาะ
โดย
เฮียนได้อยู่บ่เฮียนนะ
ได้
ได้เนาะ
โดย
เซ็งได้อันกวดคะแนนได้จักคะแนนแต่ละงวด ได้บ่เก้า
ได้
เก้าก็ได้
โดย
10ก็ได้
โดย
ความซึมกับคือว่ามิกกับบิ๊ก
เอา
บิ๊กคือว่า สิเก่งกว่าเนาะ
เล็กเล็ก
เล็กกับมิกนะ
ยันเล็กเก่งกว่าตามเบิ่งหรือว่าเจ้าแล้วเราบ่เห็นหนังสือเราไปเอาหนังสือมากวดเบิ่งดู
บ่ได้อันนี้นะ เอาหนังสือมาเบิ่งมาเลยเก่ง
<laughs> ต้องได้เบิ่ง
โอ้เพิ่นได้รถไฟฟ้าเพิ่นก็เก่งเลยเนาะ เพิ่น
เดี๋ยวจะนายสุดใจเพิ่น
เดี๋ยวเพิ่นได้ไปเอาปึ้มมาให้เบิ่ง
แก้วมณีไปทางใดแก้วมณีเนาะ
จักไปซะเด้บ่ได้เฮอสบายดีปะลุงอ่านเลยบ่
ผู้ใด
ลูกอยู่นี่คือว่าลูกแกมานี่นะ
บ่ได้เห็น
พุทราบ่อะไรนะ
พุทธาเนาะ
เออ ยังไปเลยหั่นแหละ
สายปืดเบิ่งปืดเบิ่ง
ทางนี้
ทางนี้ เดี๋ยว โอ้นี่
ไหน
10คะแนนได้นี่สาวผู้ไทยเบิ่ง10ได้นี่10เลยดีหลายเพิ่นว่า
อยู่ก็
อันนี้ก็10โอ้
ดู
บ่ สุดใจนี่พอขึ้นป.2แล้วสุดใจนะ
แม่น
มาเบิ่งลายมือลายมือ
โอ้ยตัวหนังสืองามกว่าอันนั้นอีก
กว่าเล็กเนาะ
ก็เล็ก นี่
สะอาดกว่าสะอาดกว่า
เบิ่งเราเขียนมิกก็จนได้ละ
10โอ้10ตลอดแสดงว่า
โอ้ยเราสมควรอยู่ป.2 แล้ว
อันนั้นนี่
เออตุนนี่โอ้เนาะล่ะนะ
10หมดเลย
จะเบิ่งมีแต่มาซิบ
10 ทุกคะแนนเลย
ทุก อันนั้นเลย
ทุกอันทุกวิชาเลยเนี่ยเบิ่งเปิดตั้งให้ดีดีกว่า
เออมีแต่
มี10หมด
เด็กป.2 พุ่น
คน พี่นาคือละคนพอขึ้นมา พอขึ้นป .2 เลยเด้
เบิ่ง 10
แสดงว่าน่าจะได้ที่1พุ่นละ
แม่น
เบิ่งจากคะแนนก็พูดละ
นะมีแต่มา10หมด
ดีแล้วบ่เป็นคนกึก
8
บ่ได้เป็นคนกึก
โอ้ยจะงามๆหนังสือนั่นนะบ่จ้อยมีแต่มา10
จังนั้นก็เก่งกว่าเอื้อยแล้วหั่นน่ะเอาเฮียนสูงกว่าเด้ เนาะ
ได้มา10หมด
เก่งกว่าเอื้อยตุ้นเด้บัดนี้ได้
มานะ มีแต่มา10หมดเลยป้อคะแนนเรามีแต่สูงๆเลย
แสดงว่าที่1ในห้อง
ฮะนะ
โตฮู้บ่ แต่ละเดือนได้ที่เท่าใดฮู้จักบ่
เพิ่นบ่ได้บอกบ่ลูก
ในครูบอกบ่
บ่
บ่ได้บอกเนาะ
โดย
คือแพตตี้เพิ่นคือบอกเนาะ
เฮาไปเบิ่งเองเด้ว่าเฮาได้ที่เฮาได้เดือนนี้10
มอ นะ บัดเพิ่นแต้มนี่เยอะเยอะอ่อนๆในเพิ่นแต้มจะได้มา6มา 8นะบัดเราเขียนนี่นะ
ทุก ม6 8เนาะ แต่ว่า เลขบ่หัดกาย
เลขหัดกายนี่เลขนี่ก็ได้มา 10นี่
10 หมด ก็ความรู้เราระดับป.2 แล้วหมู่เรานะ
ฮะนะ งามมาเลย ค่อยว่าคันมีที่1กับที่2ที่3นี่นะ
บ่อยู่ใน1กับ2 แสดงคันมีคนเก่งก็หันแหละมัน
เออ
อยู่ใน 1ใน3 เนาะ
มีแล้ว บ่บ่จ้อยมีแล้วผู้เก่งนะเบิ่งนี่นะมีแต่คะแนนแล้วมีแต่มา10หมด
เอาผู้ใดนะมานะแม่
มาพี่ลูก
โอ้เอื้อยแม่เจ้าลืมกระเป๋าเอามาให้เลย
แม่ลืมอีกแล้ว ลืมตลอด
มื้อหน้าละมัดใส่อันนั้นไว้เด้อ
แม่สิปะในรถ
สบายดี FC ก่อน
สบายดี
ป้อเก่ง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 
แก้วมณีแก้วมณีเด้แก้วมณีก็เฮียนได้อยู่บ่
ได้
ได้เนาะ
จะโอดนี่นะ
ดี
จะมา10หมด
10คู่คะแนนเลยเนาะ
คู่
ที่จริงในคู่นั่นควรเอาขึ้นแบบผักเฮียนซองเนี่ยเอาเราขึ้นห้องป.2 เลย
นะมีแต่มา10หมดเลย
<coughs> แบบว่า
เก่งเก่ง
เขานางน้องเราเป็นนักเรียนแบบ สิว่าได้ดีวะ
นะ
มันสมองมันเข้าไปอยู่ป.2 ป.3 เลยนะ
ปอติ
เพียงแต่ว่า
ลูกก็ได้บ่แบบนี้นะลูก
ได้
ได้บ่
โดย
มีแม่นบ่มาอันนั้นนะมีแต่มาไข่หมดนะมีบ่มาไข่นะ
ได้ ได้อยู่เต็มพอผู้จะต่อตาได้มึงสิ
อยู่ห้องเดียวกันเหรอวะ
โดย
ได้บ่แบบนี้ก็ลูกอะได้บ่
ได้
ได้หลายอยู่บ่แบบนี้นะ
ได้
มักไข่เนาะ
ได้น้อย ได้น้อยอยู่
อืม
มานี่ก็ได้เนาะ ป้าจะโอนได้บ่เจ้าเอ้ย นะ มาหกมาสุดน้อย
เอา พอดี
เก่งเด้สุดใจเก่ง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 
พอดี ปีหน้าแล้วก็ป 2ป2ก็ยังบ่สายเกินป2ก็ยังพอดี
แม่น มีความรู้แล้วนะ
แบบมีในร้านแก้วมณีได้แม็กซี่
ได้คือกันเนาะ
โดย
โอ้
แต่ว่าเรื่องเก่งอันนี้เด้อมีแต่มา10หมดปืดมานี่นะ
ตัวหนังสือเราก็งาม มันก็บ่ได้เปื้อนอีก ถือว่า
เพิ่นเขียนมิกได้นะสะอาดดี
งามงาม
เนาะ
ตั้งใจเรียน
เก่งกว่าอันนั้นเบิ่งน่ะเลขอะ คิดลายเองบ่เลขอะ
เรียนปีหน้าไปคือจบ
ไล่เอง
ป.5 ก็ห้อย
ผู้เอิ้นว่า10
อ๋อกระดานอยู่บ่เอ้ยครูเอ้ยอ๋อกระดานอยู่บ่
อ
เก่งแล้วเนาะออกกระดานได้จะเบิ่งเลขอะ
10ทุกคะแนนทุกวิชาเลยท่านผู้ชมทุก
วิชาเลยอันนี้เด้อเพิ่นจะอ่อนแน่น้อยนึง
พวกไอ้เอิ้นว่าหยังวะ
พวก คือว่าแต้มหัดแต้มหัดนั้นน่ะ
หัดแต้ม
คันหัดกายนี่โอเคหมดเลย เห็น โอ้เก่งเก่งเก่ง
เอิ้นวิชา หัดแต้มวิชาวาดแต้มรูปแต้มหยังอะนะแต้มรูปหยัง
บ่เออเพิ่น อยู่ในปุ่มนี่มีแต่มา10หมดเลย
เราอาจจะบ่ มีศิลป์ด้านนี้
มีแต่มา10หมด มา6น่ะมีแต่2-3หน้านึงเก่งเนาะ
ถือว่า
โดย
เก่งเก่งเก่งลูกแก้วมันนี่ได้มาบัดนี้บ่ติ้งติ้ง <laughs> ได้น้อยพุ่นน่ะฮะเก่งเก่ง
เก็บไว้เก็บไว้
เก่งเก่งเด้อรถไฟฟ้าก็ได้แล้วขี่ไปประเภท 2เนาะ
ทุนเรียนก็มีรถ
แม่
มีแหละเพิ่นสนับสนุนแหละทางเมืองนอกเมืองนาเพิ่นสนับสนุนทุนเรียนทุนการศึกษาก็ตั้งใจเรียน
แม่ <laughs> อันนี้นะคือมีมัดปุ่มนะลูก
จบป.5 ก็ต่ออีก
สมควรผู้นี้อยู่ป.2อันนี้อยู่ป.1เลยอยู่นำกันเนี่ยนี่ป.1คือกันเนาะ
ต่อม. อีกบัดนี้ เพียงแต่ว่าครูเขาบ่นั่นซื่อ แต่ที่จริงมันก็ได้
ลูกออกอยู่บ่ออกอ่านกระดานนะ แล้ว ชุดใจดิ
อ
อ๋อเนาะ
โดย
เพิ่นว่าผู้ใดเก่งแล้วแม่นยกมือแล้วแม่นออกไปโลดลูก
โดย
นั่งอยู่โต๊ะซื่อมันก็บ่เป็นแล้วออกไปเฮาอ่านบ่ได้แล้วก็ได้ครูเพิ่นก็บอก
แม่นแม่น
ลูกแก้วมณีก็ออกเด้อลูกเด้อ เฮ้อแต่ในครูเอิ้นเพิ่นก็บ่เอิ้นเลยเฮ้ย
ตั้งใจเรียนแหล้ว
<laughs> จุดใจนี่เก่งเก่งยอมรับว่าเก่งอะเลย
เรียนให้เก่งเซ็งให้ได้เด้เพิ่นก็ยังว่าอยู่เด้
เอ้ยไปอยู่เบื้องหลังอีกเด้ <laughs>
น้องตุ่นขึ้นไปแกงหน่อไม้บ่
โดยต้มไว้
ไปต้ม
ต้มไว้ยังบ่ได้แกง
ต้ม ไว้
สิได้กินอยู่บ่เฮา
ทันได้จืด
กิ
<laughs>
เฝ้าเมื่อบ่
น แป๊บเดียว
เนาะ
หน่อไม้เดือน11 12
แป๊บเดียวก็จืดบ่
เนาะ
จืดไวเนาะ
จืดไว้
12
<laughs> มันจืดไว
กะชั่วโมงให้โอ้3 โมง
3 โมง
เดี๋ยวว่าฮู้ข่าวว่าอ้ายสิมาก็จับไก่ต้มท่าดูแลเนาะ
<laughs> ไผสิคู่เนาะ
<laughs>
เบาะลงหน้าแล้วบ่หรือบ่ได้เบาะ
บ่ได้บอกแล้ว
แน่
บ่
มาสะไพเสียเลิศจากนั้น
ยันว่าเอื้อยเจ้าบอกเอื้อยเจ้าก็บ่ได้บอก
ลืม การแบบว่าเห็นแดดแล้วก็ซักเครื่องซักของแล้วลืมเลย
แล้ว
มีแต่รุ่นเอาว่าอยู่เฮือนหรือบ่เนาะ
<laughs>
แต่บ่ได้ไปไสติ
บ่ได้ไปไส
มีคันสิไปก็หาอยู่หากินนั่นแหละเนาะ
ถ้าก็มาแต่แม่นถ้าก็มาได้หาตักน้ำดี
ตักแล้วบ่
ตักแล้ว
เอา แล้วบัดนี้เนาะ
นะ
<laughs>
เอ้ยว่าจะชวนไปตักน้ำนั่นแล้วแล้วบัดนี้เนาะ
น้ำบ่ก็มีเหลืออยู่กระตุกค่ะเพราะว่าวานนี้บ่ได้ไปตักเบิดมือเลย
น้อง ฝนตก
แต่ว่ายัน
ฝนตกบ่
ทางเขาไปจนภัยอยู่เด้อ
โอ้
ยังบ่แห้งคักบ่
<laughs> ก็ไปได้อยู่แต่ว่ามันอยากอันนั้น
ไอ้ลงไปสุดก่อนโอ้เปื้อนในทางลงเลย
ฮะ เอาเลย มันแม่นบ่ไหลแต่ๆๆลงไปแถวนั้นนะ
มัน ก็ระมัดระวังเอา
ฮะ
อ้ายมาบ้านนี่บ่
บ่มาแต่สุดก่อนมื้อเด้
มาสุดก้อนหั่นเด้มาแต่สุดตัวเฮาซื้อข้าวเฮือนน่ะเด้
โอ้ก็อายมานี่ก็สิผู้ใดสิกายน้องตุนเนาะ
มา เออ
บ่แม่นบ่
เออ
แม่นบ่แม่น
เนาะ
เออ
บ่
<laughs> ไผสิห้ามหน้าห้ามตาเนาะคันได้มาน่ะเออ
โอ้ก็หมดแหละ มาบ้านบางคูนมาแวะน้องตุนเชอะ
มาตั้งแต่มื้อนั้นหั่นแหละ
บ่
เอออายจะลงไปอัน
โอ้ชุดก่อนค่ะเปื้อนกว่าชุดนี้ชุดนี้บัด
แห่ง
น้ำมันขึ้นกายเด้แล้วก็มันชั่วลงก็ยังเฮาไปได้อยู่ใครอยู่
โอ้แสดงว่าสุดก่อนแห้งเปื้อนแห้งกว่านี้
แม่น
แม่น
โอ้
ชุดก่อนแฮ่งเปื้อนแบบ
เปื้อนแห้งอีหลีทางลงตอนนั้นนะ
เอาเลย
โอ้ยลุก
ไหวอยู่บนนี้นะแนม
ไหวอยู่
ได้
มันก็
ดอกไหว
อยู่สบเกิบ
<laughs>
ขึ้นสูงๆเฮาไปก็ได้อยู่
ไปเฮาไปรถเฮาไป
ไปไป โอ้เขามีรถไข่ไปไข่เบาะรถอีบอ
ว่ารถมันใส่รถ
เออ
อะไร
ว้าวยังลาอ๋อที่
นี่
อิหยัง
รองเท้าเพิ่นกันเนาะ
<laughs>
คักอะไรเนาะ
สองคู่พู้
เอาปะไว้ลืมมาลง
ลืมมาลง
ได้เข้ามาฝากน้องตุนอีกกับสุดใจอีก
เก่าคือเด
โดยิ
ม
งวดก่อนเข้าแข็งบ่
แม่นอยากแข็งมันมีคือแบบข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวปน
แข็งแห้งอะไรนะ
ปนกันป้าพาทหารใหม่
กัน มัน ข้าวแบบข้าวเหนียวแล้วก็มันสิเละแม่นบ่เฮาบ่มไว้โดนเลย
อ้ายก็บ่ได้ฮู้แหล้วเนาะบ่ได้กินนำ
แม่น <laughs> น้องก็
ซื้อให้หมู่ว่าข้าวไหม้ เฮาก็ว่าข้าวไหม้กันแหล้วเนาะก็ซื้อแพง
แม่น
เฮาก็บ่ได้แกะเบิ่งเนาะ
อีก บ่ได้แกะเบิ่งก็ย้อนไว้ใจเคยเอาหั่นละ
เพราะว่า เจ้าของร้านก็คือเพิ่นสิบ่ได้รู้คือกันหั้นแหละ
จันลงบ่หรือแนวใด
แบบว่าข้าวปนข้าวเหนียวปนข้าวเจ้า เนาะ
ก็
แม่น
ปนกันแล้วมัน
ปนกัน
ข้าวเหนียวผัด
ข้าวเหนียวผัด
เฮานึ่งโดนผัดมันเละ
แม่นเขามาเผื่อไว้น่ะเด้ตอนทำอิฐเฮาคิดว่าเขาแข็ง
บัดข้าวเจ้าผัด
ก็
กินไป
บ่ได้มาเลยได้ซื้อตั้งซื้อให้ก็ได้มาแวะฮู้จักว่าเขาแข็งเฮาก็นำไปเปลี่ยนน้องก็บ่ได้บอก
แม่น บ่ได้บอก
จนเขาหมดแล้วจะบอก
แม่น จนหมดพู้นบ่
หมดก่อน <laughs>
<laughs>
กินเบิ่งเทื่อนึงเนาะว่าอ้ายเอ้ยข้าวแข็งเด้อเฮาก็ไปเปลี่ยนได้
มันบ่มันแข็งแข็งโหดหลายแบบเว้าให้เฮากินบ่ได้ก็จำเป็นเฮาต้องได้เปลี่ยน
แต่ก็อดกินไป
เปลี่ยน
ก็บ่ฮู้อะเนาะจนเพิ่นแชตบอกคือสิแม่นแข็งแฮงแล้วเว้ากัน
<laughs>
คือสิอดบ่ได้อีหลีแหละจังว่า
ออกอากาศแล้วบ่อย่าว่าเฮาไปเปลี่ยนหานใหม่บ่
ก็บ่ติแหละเนาะทางผู้ซื้อบ่ได้กินผู้กินบ่ได้ซื้อแล้วมันละบ่ฮู้ได้บาดนี้เด้
โดย แม่น ใช่
แม่นแต่ก่อนเฮามานำกันมาเวียกตลอดเนาะก็
โดยก็
แม่น
เฮา
ยังใคร
เฮาลงมา
กินก็สิฮู้
อยู่เนาะ
คู่มือ
แม่น
ช่วงเฮาลงมาคู่มือไปข้าวผัดอ่อนเสียเนาะบัด
บัดงดบ่ได้ลงมาเลยผัดข้าวแข็งบ่
งดนี้ผัดโด
งวดนี้เปลี่ยนร้านใหม่ <laughs> งวดนี้เด้อจักสิเป็น
บ่ ตัวนี้เด้ บ่หานนี่หาน
เคยเอาแต่ก่อนนี้
เจ้าเก่าเจ้าเดิมเฮาตะบิดหั่นเด้
เปานี่คือน้อยเนาะเขาหยิบข้าวเลยเนาะ
หรือว่าเขาหยิบเข้าบ่
หยิบข้าว
ข้าวตัวนี้ คือสิงามเนาะ
สิงามอยู่ดอก
จัง
คือสิงาม
ก็งามแต่เพิ่นว่างามหั่นละแต่บ่แข็งเพิ่นว่าบ่แข็งเฮาถามย้ำอีกเด้ว่าแข็งบ่
คือแข่งก็คือว่าแหละเพิ่นฮู้แล้วว่าเฮาเอามาเฮือนผู้ใดผู้ใดแหละไปเปลี่ยนได้ อันนี้เขาแข่งอย่าพากันอดกินได้บัดนี้ได้หานเฮาเคยซื้อหั่น
หันใดเอ่ยหันนี่บ่
เออ
ร้านแคมทางนี่เด้
โอ
หานแคมทางเด้
้
ไปแล้ว
นอกจากซื้อข้าวแล้วก็ยังมีเงินมาให้น้องตุนอีกคือ
ใจบ่
เสียงเก่า
เก่าท่านผู้ชมเนาะ
อะ
โล
ก็
ได้เลยได้
โดยขอบใจหลายๆเด้อทางพ่อเพิ่นอยู่ต่างประเทศก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อไปไสมาไสก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อสาธุ
บอก
<laughs> เด้อพอดหลายบ่
ค่อยๆเด้อเดี๋ยวนี้เด้ออะ จับมาเองได้เงินเพิ่นได้
ถือกล้องบ่
เออแบ่งให้อ้ายจอยแหน่ก็
บ่
อะไร
ดี
ได้
ส่งนี่สดได้เนาะส่งนี่เนาะ
<laughs>
บ่
ตาย
เอาเนาะ
ดอก
ตาย
ท่านผู้ชมเนาะ
บ่ให้ดอกไอ้จอยค่ะ ไอ้จอยหาเอง
ทางพ่อเพิ่นก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ยังเป็นห่วงเป็นใยทางน้องตุ่นคือเก่าเนาะ
โดย
นอกจากจะเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้แล้วเพิ่นก็ยัง ส่งให้น้องเพิ่น ข้าวน้ำเนาะเงินซื้ออยู่ซื้อกินว่าน้องตุ่นก็ยังบ่ได้อาชีพเด้ยังบ่มี
แม่น
หาเงินได้ซะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้บ่
เออ
เนาะ
บ่ไปทางใดเลย
นี่นะ
<laughs> มักสลีก็ยังทันได้สุกเนาะ
จังน้อยจังน้อยเดินหน้านี่
อดเอาอดเอา
ถ้าเกี่ยวข้าวนา <laughs> ว่าเราจะ
ไปรับจ้างบ่
แม่นพอช่วงนี้อยู่เซโปนข้าวกำลังหุงเหือคัก
แม่น
<laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เพิ่นจ้างวันละแสนปะติโท
แสนปลายเด้อ
แสน
แสนปลาย
150,000ผู้ใด
ไปรับจ้างมานั่นแหล้วพอได้
ปีน้องตุนวะ
อยู่อาสพรแสนเศร้าถือได้
ถือเนาะ
อยู่พี่แสนห้าบ่ติดต่อหาเอ้ยเด้อเอ้ยก็เดี๋ยวนี้สดแล้ว
150,000 ไปบ่ซัดบ่
ไปหารับจ้างก่อน
น้องตุนก็ลุ้นๆอยู่
เอ้ยสองพ่อเมียก็ 300,000มื้อนึงเฮ้ยบ่ไปบ่เฮ้ย
500 บาทเลยเด้
เออ
อย่านะยันบ่
เออ
เอาเลย
ฮอดยันบ่หมดมือซ้
<laughs>
ว่าได้ได้เคยไปได้อายจะก็เอ้ยพาไปได้
ำ
แต่ก่อนเออ
บ่แต่ก่อนค่ะเคยแต่ว่าเดี๋ยวนี้
ลองเบิ่งเฮ้ย
เดี๋ยวนี้เนาะจักสิ
ค่ะ
บ่เฮาก็เอาครึ่งนึงเฮามีไหวก็เฮาก็เอาครึ่งนึงคาบนึงกับเพิ่นก็ให้แหละ
<laughs>
ไปอยู่บ่
เออ
เออคาบนึงเอามีสองผัวเมียก็ได้150,000คาบนึงเด้
แดดใด แดดแห้งซ้ำเดี๋ยวนี้เนาะแบบแด
โอ้
<laughs>
ดเขาเกี่ยวเขา
แพงๆเนาะอยู่พี่เนาะเป็นแต่อันไปอยู่
เอาบางทีแบบคนแบบเข้าซุกนำกันนี่แล้วก็บางทีคนน้อยแม่นบ่แม่นญาติคน
ญาติคนเนาะ ญาติคนแน่
เขาก็ ซื้อคนไปหั่นแล้วเรื่อยๆแล้วไปอยากได้หลายก็
เอาเงินแล้วเนาะ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เอา
เฮาผู้ไปก็เลือกเอาบ่
เฮาเฮ้ออายบ่ เฮ้ออาย
เดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นมานะก็ได้จังน่ะจังน่ะก่อนก็ได้
ปะ มือกองปวดแดด <laughs> ได้อยู่บ่
ได้อยู่ดอก
นี่เนาะแดดอ่อนๆแล้ว
แดดอ่อนเนาะ
บ่วันหนึ่ง
เป็นห่วงหลาย
<laughs>
วันหนึ่ง150,000พอไปเด้
เอื้อยเจ้ายังแพงอ้ายน้องตุ่นบ่รู้จักแพงอ้ายเลยเนาะ
<laughs> ก็แพงคือกันหั่นล่ะเนาะ
บ่แดดบ่กับมื้อนี้แหละแดดอ่อนหาอาบแดดแน่
ดีแล้วมีแดดดีกว่ามีฝนไปเห็นบ่ฝนแล้วโอ้ยไปทางใดก็บ่
แม่น
โอ้เบิ่งดินก็ยังบ่ได้แห้งซ้ำ
ได้
ตั้งแต่มาอาจจะพรนะฮะก็ได้ออกมื้อเดียวมื้อที่สองมื้อนี้เนาะ แล้วก็จึงแต้ม
เอ้ยบ่
มื้อนั้นก็ออกไปญาติมื้อนั้นเออมีคลิปจ้างดีไปหาน้องใจ
ฝนตกก็จำเป็น
แม่น
แม่นฝนตก
<laughs> หาคลิปเด้
ฝนตก3มื้อบ่หรือ 4มื้อ3มื้อบ่
สาม สี่มื้อหรือห้ามื้อผู้ใด
4 มื้อแม่น
ก็เลย
ตกแบบตกหมดมื้อเลย2มื้อเนาะ2มื้อ
น้องตุ่นก็จะได้ค้าขายกับผู้แลมักสลีสุกผู้ใดเนาะ
สลีแก่
<laughs> เริ่ม
มักสลีแก่เนาะ
ซื้อแล้วแก
เดี๋ยวนี้ก็เห็นอยู่ได้เห็นอยู่ได้เห็นเขาเจ้า
เริ่มแล้วได้ แต่ว่าแพงเอ้ย
เห็น
มันยังอันนั้นเด้ยังใหม่ๆ
เออ เห็นก็
เป่าหนึ่งฮอด400,000พู้300,000ปลายโอ้ยน้องตูนไปขายสิได้ขายอยู่บ่
บ่ได้เนาะ
ถุงหนึ่ง 20,000เขาขายเดี๋ยวนี้สองม่าน
ยันบ่ แม่น 2 ม่านหรือ3 ม่าน
ม่านหนึ่งม่านหนึ่ง10,000เห็นคนแสดงขายนะ
ก็
ตกใจ
คำมันเฮาไล่เบิ่งพอได้เฮาจังเฮ็ดมันบ่ได้เฮาก็บ่เฮ็ดแล้วเฮ้ย
ได้มันในสมมุติเฮาไปขายบัดแพงก็เพิ่นก็บ่ซื้ออีกเนาะน้องตุนเนาะ
แม่น ทางมันก็ยากแน่ช่วงนี้
เอาละท่านผู้ชมเนาะเฮาก็มื้อนี้ก็มาเยี่ยมยามน้องตุนคือเก่า
คือเก่า เส้นเดิม
ก็สะพานบุญคือเก่าเช่นเดิม
โดย
ก็หวังว่าแล้วเวียก สุดนี้ก็เบิ่งแดดออกก็สิได้เอาสร้างเข้ามาเทกันเปื้อนแล้วเนาะ
โดย
ลมกับผู้ใหญ่เพิ่นแล้วเด้เพิ่นก็ว่าเริ่มเลย
ให้วิทย์พายุก่อน
วิทย์พายุก่อนแดดคักๆก่อนเฮาจังอันนั้นเลย
หากกระแดดมื้อนี้มื้อเดียวนึงอะ
มื้อสองมื้อนึงเนาะ
แม่นทางก็ยังแบบ
แล้วจังค่อยมาอัปเดตอีกท่านผู้ชมเนาะพบกันใหม่ใน
โก
EP หน้าเด้อท่านผู้ชมเนาะสำหรับ EP นี้
สบายดี
สบายดี
สวัสดีเด้
เด้อ
สวัสดีเด้อบ๊ายบาย
อบ๊ายบาย
บาย